เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่นะลูกค้าเป็นรุ่น Honda CBR 300R นะฮะคันนี้ของแต่งมีมาให้พอสมควรนะฮะรถสวยๆเลยครับลูกค้าอย่างแรกเลยนะครับผม ชุดสีตัวรถนะลูกค้าเป็นสีเทานะติดสติกเกอร์มาเท่ๆเลยนะครับผมเฟี้ยวๆเลยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 300 cc ฮะลูกค้า เป็นระบบหัวฉีดนะฮะท่อได้เป็นท่อเดิมนะครับผมนะ สวยๆเลยเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าคันนี้นะเลขไมล์อยู่เพียง 27,000 กิโลเมตรครับลูกค้ามี กระจกแต่งมาให้ด้วยนะฮะสวยๆนะฮะเจ้าคันนี้ระบบเบรก ABS ใช้ทำงานได้ปกติครับผมนะดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะฮะระบบไฟติดครบครับสูงต่ำติดครบเลยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับชุดสีฝั่งนี้สวยๆเหมือนกันนะเครื่องฝั่งนี้สะอาดเหมือนกันครับลูกค้าโซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยท้ายได้มาเป็นท้ายเดิมนะฮะคันนี้รถพร้อมขับขี่ใช้งานมากๆนะใครที่กำลังหา 300 cc ขับขี่อยู่ผมแนะนำเลยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกได้เลยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะ หากใครสนใจเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ